และกลิ่นเก่าอับที่อบอวลราวกับเวลาไม่เคยเคลื่อนไป เมย์ยืนจ้องกระจกบานหนึ่ง ซึ่งมีคราบฝ้าขาวจับเต็มไปหมด เธอค่อยๆยกมือขึ้นแตะแผ่นกระจกเบาๆจู่ๆภาพสะท้อนในกระจกก็เปลี่ยนไป เป็นภาพของหญิงสาวในชุดนางรำไทยสีทอง สูงชฎา ห่มสไบเรียบร้อย ยืนรำอยู่หลังเธอ เมย์หันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ด้านหลังกลับว่างเปล่า เงียบงันและว่างเปล่าจนน่าขนลุก เธอรีบหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง แต่ภาพนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงใบหน้าของเธอเองที่ซีดเซียวและมีเหงื่อซึมทั่วหน้า ขณะที่เมย์กำลังตั้งสติ เสียงกรีดร้องของฝ้ายก็ดังขึ้นจากเวที ทำให้ทุกคนในทีมรีบวิ่งไปยังต้นเสียง ฝ้ายชี้ไปที่ม่านเวที มือสั่นเทา ใบหน้าขาวซีด เธอบอกว่า เห็นผู้หญิงเดินรำออกมาจากม่าน เธอไม่ได้เดินธรรมดา แต่เหมือนลอย ออกมาท่ารำของเธอสง่างามและชัดเจนทุกจังหวะ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือเธอไม่มีเท้า มีเพียงชายผ้าสไบที่ลากไปกับพื้นไม้ ทุกคนพยายามสำรวจพื้นที่แต่ไม่พบร่องรอยอะไรเลย